ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มพี่น้องเนาะ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่งนะครับ ครับเมื่อวันที่13วันจันทร์ที่13พฤษภาคม67เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออก383 598ครับส่วนเลขล่างก็ออก35นะพี่น้อง ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาพี่น้องพ่อแต้มบ่ ได้ลงให้พี่น้องเนาะ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ125789ปรากฏว่าเลขออก98นะครับแต่ว่าอาจารย์จับคู่นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนี่ย ครับ8191ออก98 599ออก598นะครับส่วนล่างเน้นที่25ออก35นะครับ วิทย์ไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามือนี้พอแต้มผ้ามาตามต่ออีกนะครับ เนี่ยมันจะหน่อยกันพี่น้อง <coughs> จะจอกหน่อย วันพุธที่15ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 6กับ9เน้นที่9นะครับ ครับ ชุดวินพี่น้อง026 593ครับนี่คือชุดวินพี่น้อง ครับ ครับ พอเตรียมคนที่เขียนคืออาจารย์เขียนมาได้พี่น้องเด้อ ล่างนะครับ5 5 6 5 9เน้นที่56พี่น้อง บนนะครับ93 50นะครับ เน้นที่93นะครับบน ครับก็เลข3ตัวคือเก่าพี่น้อง เลข3ตัว593 693นะครับ5 9 7นะครับ แถมเลข3ตัวน้ำพี่น้องโอเลข4ตัว5 6 5693เน้นนะพี่น้องนะเน้นที่693นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เกือบแตก3ตัวได้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันพุธที่15พฤษภาคม2567นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ9เน้นที่9นะครับ ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเด้อ2 0 2 6 5 9 3นะครับ ล่างวิ่ง ล่าง5 6 5 9เน้น5 6พี่น้อง ล่างนะครับส่วนบน93 50เน้น93ครับเลข3ตัวกับ593 693 597เลข4ตัวกับ5693ครับเน้นที่93นี่แหละครับ แต่ว่า593ก็มักเก่าได้พี่น้องเด้อเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้ขอปังๆพี่น้องเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มขอฝากช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel ไว้นำแน่นะครับเนาะ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอให้ อวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม